เรียบร้อยครับผม
คลิปนี้ก็มันไทยฟ้าที่จะซาโจลไฟบินซิน
ลาบ
โอ้ต่อย
ลาบต่อพี่น้องลาบต่อครับลาบต่อ อ่ะพี่น้อง เขาทำอะไรครับนี่เผาเผาเผาแล้วเรียบร้อยนี่ เผาแล้วไม่ได้เผาป่าเลยพูดเล่นครับ หาอยู่หากินครับนี่ก็เผาไปเรื่อยแหละครับแต่ว่ามันไม่ไหม้แล้วครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผม
นี่ไงนี่ไง
นี่ ไอตัวนี้ครับนี่เผาตัวนี้ครับนี่นี่
นี่ว่าง
เออเอา ไอหยิบมาดินี่ตัวนี้ครับนี่ นี่เอาตัวนี้แหละพี่น้องนี่ครับผมโอเค โอ้พุทธโยมโอ้ใหญ่เหมือนกันครับพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้เยอะเหมือนกันครับพี่น้องนี่นี่ ครับผม อืม โอเคโอเคโอเค อืม
อ๋อ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วโอ้ไม่ใหญ่หรอกนึกว่าใหญ่โอ้โอ้นุ่งกรอมานุ่ง นุ่งได้เมียนได้พ่อง
ติดดินน่ะอยู่ติดดินเลย
อืมอันทานุ่งแต่มุย
ก็เต็มมุยหมดถนนติด
นะ
ขยับตรงต้องไปถนน
ไม่
นู่นน่ะฝั่งถนนน่ะนู่นน่ะเออนั่นแหละ
นู่นน่ะ
นั่นแหละ
เออ ไหน โอ้นี่มันดินนี่ โอ้มันทุ่มตี เออพอแต่บ้านไหนเอา
นู่นขยับไปนู่น
เออ
มีอยู่เด็ มันอยู่ติดติดดินเลยเนาะ
มาทำอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเออนี่ เออ อืมได้แล้วครับเรียบร้อยครับ อืม โอ้รังไม่ใหญ่ครับผมมันติดดินอกแต่ก็พอ นี่ ได้แล้วเรียบร้อยครับนี่ เออ
เฮ้ยมายุ่ง
ได้มาแล้วครับพี่น้องครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับผม อะไรเอ่ยนอนอร่อยนี่ครับผม
เบลอเต้าหัว
โอเคครับผมแซ่บๆเรียบร้อยครับผม
คลิปนี้ก็มันไทยฟ้าที่จะซาโจลไฟบินซิน
ลาบ
โอ้ต่อย
ลาบต่อพี่น้องลาบต่อครับลาบต่อ
ต่อยมั้ง
เรียบร้อยครับมา กินด้วยกันพี่น้องเด้อ
ต่อยมั้ง